สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ช่องลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน ตอนนี้น้องลี่อยู่ที่บ้านโพนม่วงเนาะ มื้อนี้สิพาทุกคนมาเลาะชมบรรยากาศอยู่ที่บ้านโพนม่วงเลยเนาะทุกคน มาเลาะบ้านโดยเฉพาะเนาะมื้อนี้ แล้วก็สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนสวยๆอยู่ที่บ้านโพนม่วง แล้วก็พร้อมฟังจำอ่าพร้อมฟังอ่าที่มาของคำว่าโพนม่วง แล้วก็ตำนานบ้านโพนม่วงบ่แม่นตำนานดอกเนาะอ่าที่มาของบ้านโพนม่วงแล้วก็อ่าประชาชนสมัยแต่กี้หั้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใด เดี๋ยวน้องลี่สิมาบอกทุกคนสิมาเว้าให้ทุกคนฟังเลยเนาะ คือเรือนตัวนี้เป็นเรือนที่มีต้นมะพร้าวหลายที่สุดอยู่ในบ้านโพนม่วงเลยเนาะทุกคน คือบ้านโพนม่วงเป็นบ้านน้อยๆแห่งหนึ่งเนาะที่ตั้งอยู่เลียบตามแม่น้ำซานอยู่ที่เมืองล้องชานแขวงไชสมบูรณ์ปัจจุบันนี้อ่า <coughs> น้องลี่ขอเว้าแบบย้อนอดีตไปหน้อยหนึ่งเนาะทุกคน คือแบบอ่าสมัยแต่กี้หั้นเนาะก่อนที่ก่อนสิมีบ้านโพนม่วงนี้น่ะคือประชาชนสมัยแต่กี้หั้นแม่นอพยพยกย้ายมาแต่เมืองทุรคมอ่าเมืองทุรคมอ่าปัจจุบันนี้เนาะคือบ้านดอนกวดเมืองทุรคมปัจจุบันนี้แม่นปะอ่าประชาชนส่วนหลายแม่นยะยกย้ายมาแต่พู้นเลยเนาะทุกคน และสมัยแต่กี้หั้นแม่นอ่าบ้านโพนม่วงนี้มีเพียงแต่สิบแปดหลังคาเรือนเนาะทุกคนสิบแปดหลังคาเรือน แล้วก็ประชาชนหลังจากที่ประชาชนยกย้ายมาแล้วก็สิแบบมาหมายดินหมายดอนเอาเป็นของไผของลาวเนาะคือสมัยแต่กี้หั้นถ้าไผทางอ่าทางป่าเฮ็ดไร่เอาหลายเท่าใดผู้ใดหมายหลายเท่าใดแล้วก็แม่นได้หลายเท่านั้นเนาะแล้วก็หลังจากที่ประชาชนอพยพมาก็ยังบ่ทันมีไฟฟ้าเทื่อเนาะและจนว่าอ่าตกมาปีสองพันพีเนาะเพิ่นจึงมาตั้งเขื่อนไฟฟ้าอยู่ที่อ่าบ้านแก่งสางปัจจุบันนี้เนาะซึ่งเป็นบ้านของชนเผ่าม้งแล้วก็ สมัยแต่กี้หั้นยังบ่ทันมีทางแบบนี้เทื่อเนาะ ยังบ่ทันมีทางแบบนี้ ซึ่งสมัยแต่กี้หั้นตัวนี้หั้นยังบ่ทันมีแบบนี้เนาะ ยังบ่ทันเป็นเฮือนเป็นศาลแบบนี้เทื่อ ฟังแต่ว่ามีสิบแปดหลังคาเฮือนเลยเนาะทุกคน ยังเป็นป่าอยู่ในแถวนี้นะ แล้วก็เฮือนประชาชนส่วนหลายแม่นจะเป็นแบบไม้แบบนี้ เป็นแบบไม้แบบนี้เลย แล้วก็อ่า ที่มาของคำว่าบ้านโพนม่วงหั้นทุกคน คือแต่กี้หั้นนะมีต้นมะม่วงใหญ่แห่งหนึ่งเนาะ ใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่ที่สุดของบ้านโพนม่วงเลยเนาะ ลาตั้งอยู่อันแคมแม่น้ำสานหั้นเนาะ แคมแม่น้ำสานปัจจุบันนี้แหละ ลากะเพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นบ้านโพนม่วงเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งแม่นมีหนองม่วงอยู่อัน มีหนองม่วงอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านโพนม่วงนี้เนาะ ลาเพิ่นจึงอ่ะตั้งชื่อว่าบ้านโพนม่วง ซึ่งว่าหนองตัวนั้นหั้นมันบ่เคยแห้งเลยเนาะ มันบ่เคยแห้งจักเทื่อจนถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังบ่แห้งจักเทื่อเนาะ แล้วซึ่งประชาชนสมัยนั้นแม่นอ่ายึดถือยึดถือการแบบอ่าถางป่าเฮ็ดไร่เนาะ เป็นอาชีพหลัก แล้วก็อาศัยธรรมชาติเป็นส่วนหลายเนาะทุกคน ซึ่งตกมาปัจจุบันนี้ก็บ้านโพนม่วงก็ยังบ่ทัน ยังบ่ทันพัฒนาไปถึงปานใดเนาะ ก็ยังประชาชนส่วนหลายก็ยังแบบอ่า อาศัยธรรมชาติเป็นส่วนหลายเนาะ แล้วก็ถางป่าเฮ็ดไร่อิหยังปกติเนาะ ยังคือสมัยนั้นเลย แล้วก็แบบซึ่งเพิ่นอ่า สมัยนั้นหั้นเพิ่นยังบ่ทันมีแบบยังบ่ทันมีการเฮ็ดนาเนาะ ซึ่งมีแต่การเฮ็ดไร่ซื่อๆ แล้วปัจจุบันนี้เพิ่นก็พัฒนาแบบพัฒนาเฮ็ดมีการเฮ็ดนาขึ้นมา แล้วก็มีการอ่า เอาเอาแบบเอาอันควายหั้นน่ะ เอาจกนี่นะทุกคน เอาจกนี่มาขุดๆๆให้มันเป็นนา ก่อนสิเป็นนาไร่หนึ่งนี่โอ้บ่ธรรมดาเดะ เอาจกขุดเนาะ เพราะว่าบ่ได้อั่นใช้อั่นรถคือเดี๋ยวนี้เนาะ เอารถจก เอ่อ เอาจกขุดแล้วก็เอาควายไถเนาะ ก่อนสิได้กินข้าวสมัยนั้นก็คือแบบยากเนาะทุกคน แล้วก็ประชาชนเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอ่าเฮ็ดนาเฮ็ดไร่คือเก่าเนาะ เพียงแต่พัฒนาจากอ่าเอาควายไถมาเป็นใช้รถอีแตนแทนเนาะ ตอนนี้เราก็จนย่างมาฮอดอ่าเรือนเก่าแล้วเนาะ ตำนาน <laughs> บ้านโพนม่วงก็ประมาณนี้แหละเนาะทุกคน คือน้องลี่ก็ถามแม่บางมาเนาะ น้องลี่ก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะ ยังบ่ฮู้ชัดเจนเทื่อว่าอิหยังเป็นอิหยังเนาะ ซึ่งน้องลี่ก็ฮู้จื้อแต่เพียงเท่านี้เนาะ น้องลี่ก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่าที่มาของบ้านโพนม่วงหั้นเป็นแนวใด ประชาชน ประชาชนที่มาอยู่บ้านโพนม่วงหั้นแม่นยกย้ายมาแต่ไสส่วนหลายเนาะ น้องลี่ก็ฮู้แต่เพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวมื้อนี้มาต่อรีวิวชมบรรยากาศเฮือนของน้องลี่เลยเนาะทุกคน ตอนนี้นี่น้องลี่มาฮอดเฮือนละ นี่ก็เป็นเฮือนตุคับ อันนี้ก็เป็นเฮือนบูฮานเลยเนาะทุกคน เฮือนสมัยตะกี้นั่นแหละ คืออ่าพ่อของแม่บางหันเพิ่นพาแม่บางยกย้ายมา แต่อันบ้านนอนกวดเมืองทุรคมพุ่นเพิ่นก็ได้มาสร้างเฮือนหลังนี้แหละเนาะ เฮือนหลังนี้เลย ซึ่งเพียงแต่มีอ่าแม่บางเพิ่นสร้างครอบครัวมาแล้วก็เพียงแต่เพิ่นมาเปลี่ยนตรงนี้ซื่อๆเนาะ เปลี่ยนทางนอกมันซื่อๆ ซึ่งอัน อ่าอีหยังหันก็ยังคือเก่าเนาะ เพียงแต่เปลี่ยนตัวนี้ให้มันแบบงามๆขึ้นหน่อยนึงเนาะ เฮือนสมัยตะกี้เป็นแบบนี้หมดทุกคนเลยเนาะ แล้วก็บ่ได้เอาไม้แป้นแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องลีซีให้เบิ่งเนาะ สมัยตะกี้หันเพิ่นอ๋อเด้นี่เบิ่งเฮือนตุคับเป็นแบบอย่างเลยเนาะ หั้นแหละเพิ่นเอาไม้แตะแบบนั้นมาอ้อมเนาะทุกคน ซึ่งเฮือนน้องลี่ปัจจุบันนี้ก็ยังอันนั้นอยู่เนาะ ยังใส่ไม้แตะอยู่เนาะ นี่ ซึ่งสมัยตะกี้หันเพิ่นใส่ตัวนี้แหละเนาะทุกคน เพราะว่า อ่า สมัยตะกี้หันยังบ่ทันมีเหล็กมีอันนั้นเด้เนาะ เพียงแต่เพิ่นอาศัยธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างคืออาศัยธรรมชาติหมดเลยเนาะทุกคน อ่า ไม้ตัวนี้นี่นะ ไม้ตัวที่เพิ่นใส่สานเฮ็ดแตะเฮือนนี่นะ คือแบบเพิ่นอ่าสานเนาะ ไปตัดเอาอยู่ภูภูยมนี่แหละเนาะ นี่ภูยมตัวนี้แหละ เพิ่นไปตัดเอาอยู่ภูยมตัวนี้ แล้วก็เอามาสานนี่ภูตัวนี้แหละเนาะ เอามาสาน แล้วก็หลังจากที่มันโดกมันอีหยังแล้วก็ได้เอาออกเนาะ ได้ฮื้อออกแล้วก็คือเฮ็ดใหม่แบบนี้เนาะ ถ้ามันโดกแล้วก็เฮ็ดใหม่ มันโดกแล้วก็เฮ็ดใหม่แต่มันบ่ได้โดกง่ายๆเนาะ เบิ่งคือมันสิโดกง่ายแต่มันบ่โดกง่ายเนาะ แล้วก็หลังคาเฮือนของคนสมัยนั้นหั้นคือเพิ่นใช้ไม้แตะเนาะทุกคน ไม้อ่ะ ไม้ตัวนี้แหละเนาะ เพิ่นสานตัวนี้แหละ ไม้ตัวนี้เฮ็ดอ่า ไม้ฟ้าเนาะ เพิ่นก็เอามาซับๆแล้วก็เฮ็ดไม้ฟ้ามุงเฮือน ซึ่งสมัยสมัยนี้ก็น่าจะน้อยแล้วเนาะ เพราะว่าพาหนะอ่าการพัฒนาก็ถึกอ่านำส่งมาลองสานก็จำนวนหนึ่งแล้วเนาะก็บ่ได้หลายดอก ก็ประมาณนี้แหละเนาะทุกคน อ่า ตำนานบ้านโพนม่วง เอ้ยบ่แม่นตำนานเนาะ ที่มาของคำว่าบ้านโพนม่วงเนาะ ก็บ่ได้มีอิหยังเนาะ มีแต่อัน เพิ่นตั้งชื่อบ้านโพนม่วงญ้อนว่ามีต้นมะม่วงอยู่อันแคมน้ำสานเนาะ น่าจะแคมน้ำสานนี่แหละเนาะ แล้วก็มีหนองม่วงแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศตะเวนตกทางทิศตะเวนตกของบ้านโพนม่วงนี่แหละเนาะ อยู่แถวพู้นเนาะ ซึ่งมันบ่เคยแห้งเลยเนาะ จนถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังบ่ทันแห้งเทื่อเนาะ เพิ่นก็เลยตั้งชื่อบ้านโพนม่วงว่า อ่า เลยตั้งชื่อบ้านว่าเป็นบ้านโพนม่วงเนาะ นี่ก็บรรยากาศแคมน้ำสานเนาะ แคมเฮือนน้องลี่เอง บรรยากาศดีได้อยู่เฮือนน้องลี่นี่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน เพียงแต่มาเว้าประวัติย่อของอ่า บ้านโพนม่วงเนาะ คลิปนี้น้องลี่ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคน ถ้าไผมีหยังถามเกี่ยวกับบ้านโพนม่วงสามารถถามได้เนาะ การเล่าประวัติย่อของเราอาจจะสับสนหน่อยนึงเนาะทุกคน น้องลี่ก็ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ เพราะว่าน้องลี่ก็ยังบ่ทันรู้เท่าถึงการเนาะ เพียงแต่น้องลี่สอบถามแม่บางมาจำนวนหนึ่งแล้วก็เอามาเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะ ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าอ่าที่มาของบ้านโพนม่วงมันเป็นแนวใดเนาะ ก็มีแต่เท่านี้เท่านี้เลยเนาะทุกคน ถ้ามาถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่เฮ็ดคลิปแต่ต่อไปเด้อทุกคน โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน